บัดนี้วันที่ หกสิบสี่ ข้าพเจ้านายอาคมอาชา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dhārayamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi pūjemi ratanattayaṃ, dhammaṃ carāmi sotthinā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tiṭṭhante ekaṃ vidhā vinā taditare samasambhavā นโรเกกาทาจิกาจิเรนจาปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติ โตทัตทังวินโยเหปัน ทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโรกัมหิเกหิจิ กาหันจุภรพนิยัง เกสัญจิ โสทุวิทิตังคุณกายตายา นาเมหิเยวาชนะตายาวิโสสุตัมปิ สามุปัสสตังนามาสิสุทธาปัสสะทธานังปุญญาธิกานา มาสมุตตมาปุณณภูมังทุขาปโมจา นา มุขาสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูเชเนยัง นิพพานัสสาชิกิริยา โยปนิสยาทังสัมมากิเลสมา ลาโสท ธานาสิทธิยาจทา สาธุหิอัฏฐาโกสเรหูปเสวนียังปาเน หิจาปิสรณังคมานิยเมวาตัต ตมาเหตัสสมาหิตังปิรตนังสรณังคตัม หา รัตตินทิวังคณาเน โส นามัสสมานาปูเชมจาปิสะสตังสุปสันนจิตาตาทานุปาริจริยาสทารดาจะปุญเยนะตถา สุกเตนะโสขีพเม เวโมเตเชนะตาสะ จะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจถะธัมมวินัยมเหปมะนะภูโตโรกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพธังตัสโสปนิสย สมายายัมปิโหตุวัตถุตเย ปาเรจิโต สุปา สาธการโรโยจักุมา โมหาม ราโปกาโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะ ปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามาเมโรกัสสานา หาจาวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตริยจาวินาสเมนโต ธัมโมทโชโยวิ ยตัสสะสะทุทัสเสสิโรกัสสะวิสุทธิมัคคังนินญาณิโกธัมมาทรัสสะทาเรสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหะปะภา รัง อุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยจาวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โรกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันติเน โยชโกจะ สวาก ขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามาเมพุทธานุพุทธัง สมาสีรถิทิงตันเต ชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโม อุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเต นิทะนะโมมหาสังฆสาไป วิโสทัสสีรถิทิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนัตยสสะสาธุกังนะโมโอมะ กาติตัสสะตัสสะวัตถุตัสยัสมิงนะโม การปภาเวนาวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสสะเตเชนาวิจิมหิโหมิเชตวะ เชชวาเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกปิรวัตถุ สามิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวารันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังขจาอัฏฐโค จตุนังสุทสุตตาวาสกายิกานังเทวานัง เอตาทาโหเสียยังโคภควา สาเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมา หาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสัง ขันจายันนูนายายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยา มาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจ เจกาคาธามา เสยามาติอัฏโคตาเทวตา เสยาทาปีนามาภรวาปุริโส สัม มัญชิตังวา พาหังปสาเรยาปสา ริตังวาพาหังสัมมิเชยาเอวาเมวาสุทาเม สุทธาวาเสสุ เทเวสุอาตระหิตาภควโต ภะปุระโตปาปุระหุระหังสุอัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัตทังสุเอกมันตังทีตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโย ปาวา นาสมิงเทวกายาสมคตา อาคตัมหาอิมังธัมมะสมยัง ชิกขีตาเยวะอปราชิตสังหันติอะทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี อาตาภิกขโวสา มาทะหังโสเจตังอัตโนโชกามะกังสุสารทิวะ เนตาติคเหตวาอินทริยานิรักขันติ ปัญจิตาติอะทะโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา คีรังเชตวาปาริคังอินทคีรัง โอหาจามะเมชาเตจารันติสุธา วิมาลาจาคุม มาตาสุทันตาสุนาคาติอัทโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเย เกจิพุทธังสรณัง คตาเส นาเตคามิสันติอปายภูมิงปา หายา มานุสัง เทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัทโคอภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเว ทาสาโรกธาตุหิเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆจเยปิเตภิกขเว อาเหสุงอติตามันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตา กะเหสุงเสย เสยธาเตไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาค ตามาทานังอรหัน อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสนิปติ ตาภวิสสันติเสยธาเปไมหังเอตาระหิอาจิคิส สามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเท เสสามิภิกข ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มานาสิกโรธาภิสา มีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถาโวจะ สิโร กามา นุกาสามิยัตถาภุมมากา ทัสสิตาเยสิตา คิริขภรังปะหิตตาสมาหิตา ปุถุสิหาวาสันรินาโร มาหังสา ภิสัมพุโน โอทัตตามานา สาโสทาวิปัสสนามา นาวีราภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตโตอามันตะ อิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมากรุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอา มานุสานาทัสสนังอเปเกสตามัทธาคุงสหัสสังอาถาสัตตริงส ตังเอกังส สหัสสานัง อามานุสา นามัทธสุงอาเปเก นัน ตามัทธาคุงทิสาสภาภู ทิสาสภาโอ ตาหุงตันจาสัพพังอภิญญายาภาวิคิตวาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวกี สาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิต ตายิสาเมคี ราเหอนุ โปภาโสสัตตสหัสสะวายาคาภุมมากาปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังชาสหัสสะเฮมาวาตายาคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคีราติตาหัสสายาคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเต โสราสสหัสสายาคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสาเมตตาปัจจสตายาคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ภุมพิโรราชาขหิโก เวปุลลาสาวิเนสนัง ภิญโยนัง สตาสหสังยัคขานัง ปายรูปาสติภุมพิโรรา ชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจาติสังราชาทตรัตโทปาสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสสีโสปุตตาปิตาสาภหาโวเอธรรมนามหาพระอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติ ภูมิพันธานังอธิปติมหาราชายาสสีโสปุตตาปิตาสาภหาโวอิธรรมนามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสีโสปุตตาปิตาสาภหาโวอินทมานามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตารัญจติสังราชากุเวโร ตัปปัสสสติยคานังอธิปติมหาราชายสสีโสปุตตาปิตาสภหโวอิธรรมนามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังสตระโททักขิเนนาวีรุหโกปัจฉิเมนาวิรุณปักโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลมานาทักสุงเวเน กาปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาคู วันจานิกาสทา มายากูเคนทุเวเรนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจักกิโนมันทุ เนมันทุจาปนาโทโอปามัญโยจาเทวะสุโตจามาตริจิตตาเสโนจาคันทโพนาโรราชาชโนสโพ อาคูปจจสีโคเจวาติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเย จราชาโนคันธภาสหราชเพโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทคูนา ภาสนาคาสเวสาราสหาตัญชกา กัมภารัส สาตระอาคู ปายาคาสหายาติยามุนา ทาตระทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสา อาสาหารันติ ทิพาทีชาปาคีวิสุทธาจักขุเวหายาสาเตชยา เวหายาสาเตวานามัชปตตาจิต ตราสุปันนาอิติเตสานามัง อาภายันตาทา นาคราชานะนามาสีสุปันนโตเค มะมะกาสีพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปาวหายันตา นาคาสุปันนาสารณะ มะกังสุพุทธัง วิตาวิชิ รหัตเทนะสามุ ทังอสุราสิตาภารโต วาสาวาเสเต อิทิมันโตชุยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุ ราธา นาเว ชาสาเวปจิตติสุจิตติจาปะหาราโทนามูจีสห ตันสตัญจะภริปุนตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนัง ลาหูภัทมา ปาขมุงสามายโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตาทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมจายาสัสสะสหาเมตาการุณากายิกาอาคุไทวายาสัสสิโนทาเซเตทัสทกายาสัพเพนะนตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสาหาริจาอะสามาจา เทเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสุ ปานิสาเทวาสุริยมา คูปุรขิตานักตา นิปุรขิตวาอาคูนัน ทวาราหกาวาสุนัง วาสโวเสโทสาโกปาคาปุรินทโท ทาเซเตทัสทากายสัพเพนะนาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง อาทาคูสหภูเทวา ชรามาเคเสคา เรวะอาเรถกาจโรชาจาอุมมาบุพานิพาสิโน อรุณาสหธรรมาจา อัจจุตาจาอาเนชกาสุเรยาสุจิระอาคูอาคูส วาสาวาเนสิโนทาเสเตทัสทากายสัพเพนะนตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสตมา เอทาปทุสิกาอาคูอาคูนา โนปทุสิกา อาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตาวสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทาเสเตทัสทากายสัพเพนะนตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหะอรุณาอาคูเวคัสนาซาสหาโอทาตาไคหาปาโมคา อาคูเทววิจักขณาสมามัตตา หารัคชามิสมากายายสัสสิโนทานายังอา อาคาปชุนโนโยทิสาภวิ อภิวัสสติทาเสเตทัสทะกายสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิตาตุสิตามายาตั ทากายจายสัสสิโนสัมพิต กา รามาเสธาโชติมานาจะ อาสวา นิมมานาราติโนอาคูอาคูปาริปารานิมมิตาทาเสเตทัสสะกายสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานาตวานิโน มะนามันเวเยนะอาชุงเยจันเย สาทิสาสหปะ วัฏชาติมาคีลัง โอคาตินามานาสวังทาเคโมคาตรังนาคังจันทังวาอาติสีตาติตังสุพรัมมาปารามันโตจาปุตตาอธิอิทิมันโตสห สันนังกุมารโร ติโสจาโสปาคัสมิติงวนัง สหัสพรัมมาโรกานัง มหาพรัมมา พีติฏฐติอุปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสัสสิโสสัทธาเส ทาอาอิสระอาคูปัจเจกาวาสา วัตติโนเตสัญจามาชโตอาคาหาริโต ปาริว วาริโตเตจะสาเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มารเสนาอภิกามิปัสสากันหัสสะ มันทิยัง เอธา คันอาธาพัน ธาตราเคนาพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเรธามาโวมุจิตาโกจิตังอิตาตถามหาเสโน กันหาเสนังอาเป สเยปานินาตารามหาจาสรังกัตตวานาเพวรังเพระวัง ยาธา <coughs> ปาวุสโกเมโคธานายันโต สาวิชุโกตาทาโสปัจจุทาวติสังกุโทอระอาสยังส วเส ตัญจสัพพังอภิญญายะ ภา ววัคขิตวานจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต มาราสเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตาราเคหิปะกามุงเน สังโรมัมปี อินทยุงสัพเพ วิชิตาสังฆามา พยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชะเนชะเนสุตาติ เออาเสวนังจะภารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังครมุตตมังปฏิรูปเทสวายโยจะปุเพจากาตาปุญญาตาอาตาสัมมาปา เนธิจะเอตัมมังครมุตตมังพาหุสัจจังจาสิปัญจาวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังครมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังอุปาทารสสังขาโห อานากุราจากัมมันตา เอตัมมังครมุตตมังทานันจะธรรมจาริยาจายาตกา